สมัครแบบไหนนะครับ รายได้ข้อที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถึงข้อเจ็ดไปทบทวนดูอีกทีครับ โบรชัวร์แผ่นพับมีหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ครบหมดทุกอย่าง แล้วเรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ถ้าใครเป็นตำแหน่ง Diamond ตำแหน่ง Diamond Director ที่บริษัท Jeunesse ครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า upline ใหญ่สูงสุดของเราคือคุณธเนศและคุณกบอิสระจะแจกเบนซ์ ซี อาร์ เอ็กซ์ มูลค่าประมาณ ห้า ล้านบาทให้หนึ่งคัน ให้หนึ่งคัน ที่ทรงพลังมากในยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่การทำ network เมื่อ ห้า ปีที่แล้วมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอให้ท่านเนี่ยพยายามเข้า YouTube บ่อยๆครับ รู้จัก YouTube ไหมครับ
รู้จัก
ใครไม่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้างครับตอนนี้ ไม่ต้องอายนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนส่วนตัวข้างหลังห้อง ใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะฮะอ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องพิเศษเลยครับ ถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะรู้ได้เลยครับว่าวันนี้ โลกมีการเรียนรู้เยอะมากนะครับ ข้อมูลที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นคลิป video ซึ่งเราทำพิเศษมาเพื่อให้สมาชิก Jeunesse ทุกท่านทั้งประเทศไทยนะครับ ได้เอาคลิปพวกนี้ไปใช้ คลิปไปใช้หมายถึงว่าถ้าเรามีลูกค้าใหม่ๆ อยากที่จะทำให้เขาเนี่ย ได้เห็น product ว่ามัน work ยังไง ท่านก็จิ้มคลิปนี้ครับ Jeunesse อาหารผิวคุณจะเป็นคุณนกนะฮะที่มีสิวอยู่เต็มหน้าเลยเมื่อ สิบห้า เดือนก่อนเนี่ยใช้ไปแล้วประมาณ สาม เดือนหน้าเขาใสเลยนะครับ คลิปนี้มันเล่าเรื่องราวดี เล่าดีกว่าตัวเราเล่านะครับ เพราะว่าคนจริงเนี่ยเขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง นะฮะแล้วอยากรู้ว่าธุรกิจเนี้ยรายรับที่เป็นแบบ passive income เดือนละแปดแสนนะที่ทำข้างทำข้างเดียวโตข้างเดียว ไปเจอคนเก่งคนเดียวได้รับรายได้หกหกแสนแปดแสนบาทเป็นยังไงก็ดูคลิปของคุณโรเบิร์ตนันนะครับ แล้วถ้าจะดูว่าสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับน่าใช้อย่างไรนะครับ เป็นคลิปที่บริษัทที่เมืองนอกทำ present ให้ เราก็ไปจิ้มคลิปนี้ครับส่งต่อเขาจะเห็นว่า cleanser นี่โอ้โหน่าใช้มากนะครับครับ ก็พิมพ์คำว่า bpjeunesse นะครับ บี พี ก็คือเป็นเป็นชื่อผมนะครับ ท่านก็ไปเจอคลิปตรงนี้นี่ของจริงนะครับ สมมุติว่าต้องการดูมนุษย์เงินล้าน สิบสี่ ท่านที่ทำ Jeunesse สิบห้า เดือน แล้วมีรายได้นะฮะสะสมแตะหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ก็ดูได้เลยครับว่าเป็นใครกันบ้าง ก็จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับ